คุณอาจจะโดนแอบถ่าย โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้
ยกเท้าหน่อยนะครับโทษทีนะครับยกเท้าหน่อยนะครับ เชิญครับ เอ๊ะ คุณครับยกเท้าหน่อยนะครับ
จะดีเหรอคะ ฉันว่าคุณช่วยเอาไม้ถูออกไปก่อนได้ไหมคะ
คือผมถูตรงนั้นไปแล้วพื้นมันลื่นนะครับข้ามไปได้เลยครับผมไม่ถือ
ค่ะ
เออเดี๋ยวค่ะคุณ
คุณโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงอยู่รู้ตัวไหมคะ
ฮะ นี่คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม
ว่าไงนะคุณพูดว่าไงนะครับ
ไม่ต้องมาเล่นละครเลยนะ คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม ไม้ถูเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะที่ตั้งเยอะตั้งแยะคุณไม่ยอมหลบให้ฉัน คุณจงใจให้ฉันเดินข้ามไม้ถู
ถ้าเธอยังไม่ยอมหยุดพูด ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
นี่คุณ คุณคิดว่าตัวเองสวยขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงได้คิดว่าคนอื่นน่ะ จะแอบถ่ายคุณน่ะ
คุณครับ ผมเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะผมจะไปทำเรื่องอะไรแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
นี่คุณหยุดเล่นละครได้ละไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารเลยนะ คุณทำอะไร คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอ่ะ คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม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 
ใช่ ฉันสังเกตมาสักพักแล้ว ถ้าผู้หญิงใส่กระโปรง คุณจะให้พวกเขาก้าวขาข้ามไม่ถูกคุณไป
ยกเท้าหน่อยนะครับ
แต่ถ้าใส่กางเกง คุณจะหยุดถูแล้วก็ให้พวกเขาเดินผ่านไปได้ง่าย
คุณคะแถมไม่พอนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะเขาขู่ฉันว่าถ้าฉันไม่ยอมหยุดเขาจะไม่ยอมปล่อยฉันค่ะ
คุณผู้หญิงครับ น้องสาวของผมอ่ะเขาก็อายุพอๆกับพวกคุณสองคนนะครับ ผมจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
ร้องไห้เลยค่ะคุณ
เฮ้ย คุณคะ อย่าร้องนะคะ ไม่ต้องร้องนะคะ ถึงเขาจะแอบถ่ายคุณจริงๆอะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีค่ะ ผู้หญิงอย่างเราคงทำได้แค่อดทนค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
เฮ้ย นี่ร้องไห้จริงๆเลยเหรอเนี่ย หรือว่าแกแอบถ่ายเขาจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำนะ คุณจะร้องไห้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำอะไรของคุณเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยปล่อย
นี่ไงหลักฐาน
นี่แกแอบถ่ายจริงๆเหรอเนี่ยไอ้โรคจิต
แม่เสือสาวว้าว นี่มันเขตรับผิดชอบฉันนี่ แกมาแย่งงานฉันได้ไงเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิตหยุด